ต้องเข้าหาเขาแบบไหนเขาจึงจะสนใจ เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุน้ำกันครับว่า คุณควรที่จะต้องเข้าหาเขาแบบไหน พูดคุยแบบไหน ถึงจะพิชิตใจเขาบ้าง มาฟังคำนายกันเลยครับ สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้พูดถึงธาตุน้ำกันนะครับ ได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับว่าต้องเข้าหาเขาแบบไหนเขาจึงจะสนใจเรานะครับด้วยวิธีไหนบ้างจะพิชิตใจกันนะครับมาฟังคำนายกันเลยครับผมจะเปิดทั้งหมดสามเซตนะครับและสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าคำทำนายจะออกมาในรูปแบบไหน เพื่อให้คุณได้พิชิตใจเขาอย่างเต็มที่นะครับอ่ะมาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับของชาวธาตุน้ำเองนะครับบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาด้วยความอยากจะคุยกับคุณ อยากจะคบกับคุณ อยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องทำอะไรที่เป็นเรื่องพิเศษอะไรเลยนะครับเพราะเขาชอบในความเป็นคุณอยู่แล้ว ชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ใจคนอื่นก่อนเสมอนะครับแล้วก็เป็นที่รักของคนรอบข้างอยู่แล้วมากๆนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคู่ของคุณ เป็นเนื้อคู่ของคุณที่อยากจะสานความสัมพันธ์จริงๆ เขาเข้ามาจีบคุณเข้ามาคุยกับคุณนะครับหรือว่าเข้ามาอยากเข้าหาคุณเนี่ยเพราะเขาอยากจะคบกับคุณแบบจริงๆจังๆแต่ว่าใดๆแล้วผมก็แอบมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยแอบจะมีความพะวงอยู่เล็กๆเพราะว่าคนคนนี้แอบเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าไว้ใจสำหรับคุณสักเท่าไหร่เพราะใจคุณเนี่ยปิดตายกับเรื่องของความรักเนี่ยมานานมากครับผมนะอ่ะเซตที่สองนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับต้องเข้าหาเขาแบบไหนเขาจึงจะสนใจนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรารู้สึกว่าเราหมดใจกับคนคนนี้มากๆรู้สึกแปลกๆนะครับรู้สึกไม่โอเคกับคนคนนี้นะครับในระดับหนึ่งเลยทีเดียวรู้สึกว่าเขามีเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างที่อาจจะมาเล่นเกมกับความสัมพันธ์ของเราหรือเปล่านะครับแต่ใดๆเลยผมว่าคุณอย่าเพิ่งคิดมากกับเรื่องนี้นะครับปล่อยใจสบายๆกับเรื่องนี้ดีกว่าครับเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาด้วยความจริงใจอยู่แล้ว รวมถึงแค่คุณเนี่ยเปิดใจให้รับเขานะครับเปิดใจกว้างๆรับสิ่งใหม่ๆนะครับเปิดใจในการพูดคุยนะครับหรือว่าได้เรียนรู้กันเนี่ยผมว่าจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเขามากๆนะครับอันนี้ก็แค่ขอให้คุณเปิดใจกับเรื่องของความรักแค่นั้นเองครับผมนะอ่ะเซตที่สามนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับต้องเข้าหาเขาแบบไหนเขาจึงจะสนใจนะครับอย่างที่บอกไปว่าใจคุณเนี่ยมันลังเลมากๆเลยนะชาวธาตุน้ำนะกรกฎพิจิกแล้วก็มีนเนี่ยรู้สึกว่าใจคุณเนี่ยไม่เปิดใจรับอะไรใหม่ๆเลยกลัวนะครับค่อนข้างที่จะมีความ ทรงจำกับเรื่องของความรักในอดีตเนี่ยมาครอบคลุมใจเนี่ยอยู่ค่อนข้างมากนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แย่สำหรับคุณนะครับถ้าคุณไม่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเนี่ยเพราะเขาเข้ามาแบบจริงจังจริงๆอยากจะเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกันแต่ใจคุณเนี่ยไม่พร้อมนะครับผมว่าถ้าคุณไม่พร้อมจริงๆอ่ะแนะนำว่าให้คุยกันก่อนให้คุยกันไปก่อนนะครับสักสองเดือนหรือสามเดือนถัดจากนี้ครับแล้วค่อยว่ากันในเรื่องของการคบกันและการไปต่อในระยะยาวนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าจะมองรวมๆแล้วกับคนคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากเพราะว่าคนคนนี้เขาเข้ามาด้วยความจริงใจคาดหวังกับคุณในระยะยาวนะครับรวมถึงการไปต่อในเชิงครอบครัวและคนรักนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับถ้าคุณจะเปิดใจกับคนคนนี้ผมบอกเลยว่าสำเร็จแน่นอนครับ